ท่านผู้ชมครับ วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะของเราได้เดินทางมาถึง ถ้ำสุกรขาตา เขาคิชฌกูฏเมืองราชคฤห์ ซึ่งถ้ำนี้เป็นสถานที่สำคัญในทางศาสนา ซึ่งตั้งอยู่ ใกล้ยอดเขาคิชฌกูฏเมืองราชคฤห์ประเทศอินเดียครับ เป็นสถานที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเวทนาปริคคหสูตรแก่ทีฆนขะอัคคิเวสนโคตร ซึ่งเป็นหลานของพระสารีบุตร หลังจากพระธรรมเทศนาจบลงท่านทีฆนขะอัคคิเวสนโคตรได้บรรลุโสดาบัน จึงทูลสรรเสริญพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าแล้วแสดงตนเป็นอุบาสก จากนั้นทูลลาจากไป และที่สำคัญ ทำให้พระสารีบุตรบรรลุพระอรหันต์ ขณะถวายงานพัดอยู่เบื้องหลังพระพุทธเจ้าและได้ฟังธรรมนี้ด้วย ต่อมาถ้ำสุกรขาตาแห่งนี้ จึงเป็นที่รู้จักกันในนามว่า ถ้ำพระสารีบุตร เป็นถ้ำที่ชาวพุทธที่มานมัสการสังเวชนียสถาน ประเทศอินเดียแล้ว เมื่อมาถึงเมืองราชคฤห์ นิยมที่จะแวะมา เยี่ยมชม ทำวัดสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาแผ่เมตตาณที่ตรงนี้ ก่อนอื่นใดเราไปชมคลิปวิดีโอสั้นๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณตรงนี้เมื่อ สองพันหกร้อย กว่าปีที่ผ่านมาครับ
พระพุทธองค์ ข้าพเจ้ามีความเห็นว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่พอใจหมด
ถ้าเช่นนั้น ท่านควรจะไม่ชอบใจในความเห็นนั้นของท่าน ทีฆนขะ บางคนมีทิฏฐิเห็นว่าสิ่งทั้งปวงไม่สมควรแก่ตน บางคนเห็นว่าสิ่งทั้งปวงสมควรแก่ตน บางคนเห็นว่าบางสิ่งสมควรแก่ตน บางสิ่งไม่สมควรแก่ตน ด้วยยังมีความยึดมั่น ถือมั่นในตัวตน บุคคลเหล่านั้น จึงยังเสวยเวทนาอยู่เป็นนิจ ต่อเมื่อได้พิจารณาเห็นความไม่เที่ยง เห็นปัจจัยปรุงแต่ง เป็นไปตามธรรมดาอยู่อย่างนี้ จึงเกิดเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เมื่อคลายกำหนัด จิตย่อมหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่น เมื่อพ้นแล้วก็รู้ว่าพ้นแล้ว
พระธรรมเทศนาของพระพุทธองค์ เสมือนหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง ส่องประทีปในที่มืด ข้าพระองค์ขอถึงพระองค์ พระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่ง ที่ระลึกตลอดชีวิตพระเจ้าค่ะ
เราไปฟังข้อมูลจากพระธรรมวิทยากรด้วยกันครับ
พระองค์นั้นมาประทับอยู่ตรงนี้ในขณะนั้นพระองค์ไม่ได้มาคนเดียวแต่พระองค์มากับ อัครสาวกแต่ปรากฏเพียงแค่ว่ามีมาตรงนี้แค่องค์เดียวหรือว่ารูปเดียวตอนนั้นยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์จึงเรียกว่าเป็นรูปนะครับพระสารีบุตรนั้นนั่งถวายงานพัดอยู่ข้างๆพระพุทธองค์ นะครับตอนนั้นยังเป็นพระอรหันต์ยัง ยังยังเป็นเพียงแค่พระโสดาบันเท่านั้นนะครับ ในขณะนั้นเนี่ยเมื่อพระพุทธองค์เนี่ยประทับอยู่ที่เนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่าถ้ำสุกรขาตาหรือว่าถ้ำสุกรขาตาก็เรียกแต่ถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าถ้ำคางหมูนะครับจะมีลักษณะมันยื่นออกมาเหมือนกับคางของหมูนั่นเองเขาเรียกว่าถ้ำนี้คือถ้ำคางหมู ในขณะนั้นเนี่ย หลานของพระสารีบุตรครับเขาชื่อว่าทีฆนขปริพาชก อันนี้เป็นนักบวชนอกศาสนานะ อันนี้เนี่ยเขาจะนิยมไว้ ลัทธิของเขาคือเขาจะไว้เล็บยาวยิ่งไว้เล็บยาวเท่าไหร่ยิ่งเป็นผู้ที่บำเพ็ญเพียรมาแรงกล้าคือมันไม่ได้รับไว้ง่ายๆมันยาวมากครับ ทีฆนขปริพาชกนั้นเขามีความสงสัยในหลักธรรมของอาจารย์ของตน แต่เขาก็มาหาที่นี่ครับมาหาพระพุทธองค์เนี่ยแล้วพระพุทธเจ้านั้นไม่ได้ทรงอะไรแสดงอะไรมากแต่ท่านยก พระสูตรขึ้นมาพระสูตรหนึ่งก็คือเวทนาปริคหสูตรนะครับ เวทนาเนี่ยเราก็บอกเราก็บ่นเราก็รู้อยู่แล้วครับก็คือความไม่สบายกายไม่สบายใจเนี่ยนะแตกต่างเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย กับร่างกายของเราเนี่ยอันนี้เหล่านี้ก็เป็นเวทนาที่เกิดขึ้นปวดแข้งปวดขาปวดเนื้อปวดตัวเนี่ยเรายังไปยึดติดกับมันถ้าเรายังไปเรายังไม่ปล่อยวางกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยยังไปยึดมั่นถือมั่นในตัวสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นเหตุยังให้เรานั้นเนี่ยยังต้องติดข้องอยู่ในสังสารวัฏนี้ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น เหตุนั้นแล้วเนี่ยการที่เราคลายออกจากการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านี้นั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ทีฆนขาปริพาชกเนี่ยเขาส่งจิตส่งใจไปตามพระธรรมเทศนาในที่สุดเขาได้บรรลุเป็น พระโสดาบันนะครับ แต่ที่สำคัญคือพระสารีบุตรเนี่ยท่านถวายงานพัดอยู่ แต่ท่านนั้นส่งจิตส่งใจไปตามพระธรรมเทศนาด้วย จิตของท่านนั้นหลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวงท่านเลยได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในถ้ำนี้นั่นเองนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อทีฆนาขาได้บรรลุแล้วเนี่ย เขาก็ได้กราบลาพระพุทธเจ้านั้นแล้วก็ลงไปข้างล่าง ส่วนพระพุทธองค์เองเนี่ย เมื่อแสดงธรรมจบเนี่ยท่านก็เดินลงทางลงไปที่วัดพระเชตวัน เพราะในขณะนั้นเนี่ยพระสารีบุตรท่านสุข อันเกิดจากการบรรลุเป็นพระอรหันต์เนี่ยคือท่านนั่งบรรลุไปแล้วเนี่ยจิตมันหมดสิ้นกิเลสอาสวะ จิตมันโล่งทั้งหมดเลย ผมก็พรรณนาไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นปัจจตังเกิดขึ้นได้เฉพาะตัวเองต้องรู้ด้วยตัวเองเท่านั้นถึงจะรู้ครับว่ามันเป็นความสุขยังไง ท่านก็นั่งอิ่มอยู่ในความสุข พระพุทธเจ้านั้นไปถึงแล้วครับ วัดพระเวฬุวัน แล้ววันนั้นขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามมันมีความสำคัญยังไงจำได้ไหม วันอะไรครับ วันอะไรครับ มาฆบูชามีความสำคัญยังไงคุณโยม เอ่อวันนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เราเดินทางมาด้วยนะ อ่ายังไงก็ท่านจะมองมาว่าลูกศิษย์ท่านตอบได้ไหมนะ อ่า เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามวันเพ็ญเดือนสามแล้วก็มีพระภิกษุ มาไปในทรายเนี่ยท่านยังสามารถรู้เลยว่าทรายนั้นมีกี่เม็ด ไม่ใช่ว่าท่านนั่งนั่งนับนะโยมแต่เพราะว่าท่านนั้นเป็นคนพิถีพิถันท่านมีความละเอียดทุกๆเรื่องปัญญาของท่านนั้นเด่นชัดที่สุดเลยเหตุนั้นวันนี้โยมมาในถ้ำของผู้มีปัญญามากเรายังต้อง หมุนไปตามสังสารวัฏนี้อยู่เหตุนั้นแล้วเนี่ยให้คุณโยมทุกคนทุกท่านเนี่ยตั้งจิตอันเป็นกุศลนะครับเดี๋ยวเราจะได้กล่าวคำบูชานะครับณสถานที่ของ สาวกของพระพุทธเจ้าผู้ที่มีปัญญามากที่สุดในศาสนาของพระโคดมนั่นเอง เหตุนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวโยมตั้งจิตตั้งใจนะครับเดี๋ยวเราจะตั้งนะโม สามจบขึ้นพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันทามิพันเต ภะคะวา อิมัง คิชกูตะ ปัปพตะ ปาเท สุกะละ ขาตะคุหัง ยัตถาคโตมิ อิทะโขปนะ ภะคะวา เวทนา ปริคหสุตัง เทเสสิ ยังสุตวา สารีปุตโต อะระหะตัง สัจฉากาสิ ภาคิไนโย จัสสะ ปริภาชโก โสตาปฏิภะเร ปฏิฆหิ สาธุโนภันเต อิเมหิ สักการเรหิ อภิปูชยามิ สวากขาตัญจะ นะมามิ ไมหัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้มาถึงแล้ว ถ้ำสุกรขาตา สถานที่ ที่พระพุทธองค์ ได้ทรงแสดงธรรม ชื่อเวทนา ปริคหสูตร เป็นเหตุให้ พระสารีบุตร ได้บรรลุอรหัตผล ทีฆนขะ ได้บรรลุโสดาบัน ณสถานที่แห่งนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาโดยยิ่ง ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ ขอน้อมระลึกนึกถึง คุณของพระธรรม ที่ทรงแสดงไว้ดีแล้ว ขอการบูชา การสักการะ ในครั้งนี้ จงเป็นไป เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความถึงพร้อม แห่งสติปัญญาญาณ ทั้งในชาตินี้ และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนกว่าจะถึง ความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานด้วยเทอญ